โอเคไม่เป็นไรน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ครับชี้ใกล้ไม่ได้ ถ่ายรูปจาก
ตอบได้ไหมว่าเรายิงทำไมอะคุณ
เรื่องเงินไหมเรื่องเงินไหมที่เขายืมเงินเราเป็นล้านไหม
สลดเซลล์หนุ่มก่อเหตุสังหารแฟนสาวในรถยนต์ก่อนจอดทิ้งหน้าบ้านเพื่อหลบหนีซ่อนตัวในบ้านสามชั้นค่ะเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเวลาประมาณ สามทุ่มตำรวจสน.เพชรเกษมรับแจ้งเหตุพบศพผู้หญิงในรถ Honda เอช อาร์ วี สีขาวจอดอยู่หน้าทาวน์เฮาส์ในซอยเพชรเกษม หกสิบเจ็ด แยก แปด เขตบางแคกรุงเทพนะคะโดยรถเนี่ยยังติดเครื่องและเปิดแอร์ทิ้งไว้นะคะจนเครื่องดับเองต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะตำรวจเข้าพบศพผู้เสียชีวิตคือนางสาวนันทิชานะคะชื่อเล่นว่าวุ้นนะอายุ สามสิบหก ปีถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม นะคะเข้าที่ท้ายทอยด้านซ้ายทะลุขมับขวาหนึ่งนัดและพบรอยบาดแผลถูกมีดทำร้ายตามลำตัวอีกด้วยค่ะหลังก่อเหตุนะคะพบผู้ต้องสงสัยชื่อนายมีนาพัฒน์มังกรโพพิพัฒน์ชื่อเล่นว่าวุฒินะคะอายุ สี่สิบ ปีเป็นเซลล์ขายรถยนต์ในย่านเพชรเกษมค่ะเขาพักอาศัยอยู่ในทาวน์เฮาส์สามชั้นติดกันกับจุดเกิดเหตุเลยนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในฐานะแฟนคบหากันหลายสิบปีนะคะจนมีลูกด้วยกันสามคนได้แก่ลูกชายออทิสติกวัยหกขวบ และอีกสองคนนะคะวัยสี่ขวบและหนึ่งเดือนค่ะลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียดได้ความว่าระหว่างขับรถปรากฏความรุนแรงของปากเสียงขึ้นอย่างกระทันหันฝ่ายหญิงถูกยิงและมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดตามร่างกายนะคะเหตุการณ์เงียบลงนะแต่กลับเจ็บสะเทือนใจเมื่อศพถูกทิ้งไว้ในรถเปิดแอร์จนเครื่องติดค้างนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะคะนับจนกระทั่งน้ำมันหมดและดับเองค่ะหลังเกิดเหตุนะคะวุฒิหลบกลับบ้านแต่ตำรวจปิดล้อมกว่า สาม ชั่วโมงและจับกุมได้นะคะเมื่อพบเขาหลบใต้ผ้าคลุมโปงบนเตียงชั้น สาม ในบ้านค่ะพร้อมอาวุธปืน สาม กระบอกตำรวจสืบสวนนะคะได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะคะรายงานว่ารถ เอช อาร์ วี สีขาวคันดังกล่าวเนี่ยจอดอยู่กลางซอยตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและเครื่องยังทำงานจนถึงค่ำเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืน เก้า มม จำนวน สาม กระบอกภายในบ้านพักของผู้ต้องสงสัย ลูกชายคนโตของคู่รักเป็นเด็กออทิสติกนะคะต่อมาอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าช่วงเกิดเหตุเด็กอยู่ในบ้านหรือไม่เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเด็กในบ้านในช่วงเวลานั้นนะคะ ตำรวจได้สอบสวนวุฒิอย่างละเอียดนะคะตรวจสอบพยานบุคคลภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะและตรวจอาวุธปืนที่พบบริเวณบ้านพักก่อนควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะในโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะคะเราได้ข้อคิดที่เจ็บปวดว่าความรักที่เปี่ยมอารมณ์อาจสั่นไหวเมื่อไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในยามโกรธความรักก็กลายเป็นพลังทำร้ายได้อย่างน่าสะเทือนใจค่ะการจัดการอารมณ์และการสื่อสารในความสัมพันธ์จึงเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตคู่นะคะโปรดจำไว้ว่าความโกรธเพียงเสี้ยววินาที อาจยกระดับสู่โศกนาฏกรรมอันยากที่จะแก้ไข รักกันดีใช้อารมณ์ดี รักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ